สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับเพราะว่าทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยตอนนี้ประชุมเตรียมเลื่อนเกมของสัปดาห์นี้เลยนะครับเพื่อไว้อาลัยควีนเอลิซาเบธที่2นะครับ ตอนนี้มีรายงานข่าวเข้ามานะครับบอกว่าขณะนี้ทีมงานของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยกำลังประชุมกับรัฐบาลอยู่เพื่อหาข้อสรุปเรื่องการเลื่อนการแข่งขันในช่วงสัปดาห์นี้ออกไปก่อนนะครับ จากเหตุการณ์ก็คือการสวรรคตของพระราชินีเอลิซาเบธที่2นะครับแล้วช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับพระราชินีเอลิซาเบธที่2เสด็จสวรรคตนะครับและเป็นธรรมเนียมที่จะต้องงดจัดกิจกรรมเพื่อความบันเทิงเป็นเวลา10วันรวมไปถึงการแข่งขันฟุตบอลด้วยแม้ว่าตอนนี้ครับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการออกมาแต่กำลังหาข้อสรุปกันอยู่แต่รายงานก็บอกว่าทางฝั่งสโมสรค่อนข้างแน่ใจครับว่าการแข่งขันเนี่ยจะต้องถูกเลื่อนออกไปในเกมระหว่างเบอร์ลี่กับนอริชในลีกแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ทรานสเมียร์กับสต็อกพอร์ตครับในลีกทูเนี่ยที่จะทำการแข่งขันในวันศุกร์นี้ถูกเลื่อนออกไปหมดแล้วกีฬาอื่นๆก็เหมือนกันนะครับอย่างกอล์ฟคริกเก็ตแล้วก็การแข่งม้านะฮะ ในขณะที่เมื่อคืนนี้ครับทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็งดให้สัมภาษณ์กับสื่อครับหลังจบเกมยูโรปาลีกเพื่อเป็นการไว้อาลัยเหมือนกันนะครับโอ้โหก็ต้องมารอดูว่า EFL นะครับจะตัดสินใจยังไงนะฮะ ก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับในการแข่งขันฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องมารอดูกันนะฮะ